เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นสิยังไม่ทันจะเริ่มเลย จะบุกฐานกันแล้วเหรอ กำลังตั้งค่าอยู่เลย เอามามาเจ้าหมาป่า เจ้าจิงจอก มานี่มาฮักกี้ไฟครั้งที่แล้วเราไม่ได้ใช้ใช่ไหม มาทดลองกับไอ้เจ้าพวกนี้เลย เออ มาเปิดคลิปให้เราซะดีๆ มานี่มา เจ้าพวก Syndicate เล็ง เจ้าหมา เตรียมพร้อม ยิง เผามันซะ เออ เผามันให้หมดเลยทำไมไม่แรงเลยล่ะ ยิงเข้าไป ยิงมันเข้าไป เฮ้ย รอบนี้มันมีปืนด้วย แย่ละ อย่าทำอะไรคนของเราล่ะ ยิงธนูใส่มัน เออ หมดเรียบร้อย แม่ปืนไฟนี่มันแรงดีจริงๆเลย เอาละครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Palworld part ที่ 3 แล้ว part ที่แล้วเราแบบเละเทะมากเลยใช่ไหมสู้บอสตีไม่เข้าเลย damage แค่1เดี๋ยว part นี้เราจะเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ก็แล้วกัน เปลี่ยนไปสู้ไอ้บอสตัวที่มันเลเวลต่ำกว่าแทน ผมจำได้ว่าไอ้ตัวเขียวๆที่มันมีดอกไม้บนหัวเลเวลมันประมาณแค่ 15-16 เองมั้ง เราน่าจะสู้ได้ ตอนนี้เราเลเวล10 นี่ห่างกัน6เลเวลน่าจะพอไหวอยู่ เดี๋ยวผมขอไปเคลียร์รอบๆฐานก่อนนะที่เจ้าพวกเมื่อกี้มันทำเละเทะไปเดี๋ยวว่ากัน แล้วก็แทนที่จะขี่อัลปาก้าเนี่ยผมว่าผมจะ skip ไปขี่เจ้าหมาแทนเลยดีกว่า เพราะจำได้ว่า part ที่แล้วเนี่ยเจ้าหมามันวิ่งไวมากเลย เดี๋ยวต้องไปเก็บไอ้ leather มาเพิ่มอันนึง Hot Spring เนี่ยน่าจะใช้ฟื้นคืนค่า Sanity ของเพื่อนเราได้ เวลาที่เราใช้งานเขาหนักไป ส่วนอันนี้ Sandbag เฮ้ยเอามาตั้งหน้าฐานเราได้หรือเปล่า ตั้งตรงสะพานน่ะสัก2จุดเอามาเลยนะ เรามีแต้มอยู่ตั้งเยอะ ธนู3ดอก ไม่ต้องใช้หรอก เตาเผาโอเตรียมใช้ได้เลย เตาเผานี่ใช้แน่นอน Production Line ของเรา ตะปูนี่น่าจะเป็นวัตถุดิบของ Production Line เอามาด้วยเลย ดูเหมือนจะจำเป็น ส่วนตัวเพื่อนพวกนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้ผมน่าจะยังไม่เจอ Alarm Bell ผมจะเอามาแล้วนะ เพราะว่าผมเริ่มโดน raid แล้ว เอามาตั้งไว้คอยบอกว่าเพื่อนของเราเนี่ยควรจะไปทำอะไร เดี๋ยว part นี้ช่วงต้นผมจะโฟกัสไปที่การตั้ง Production Line ก่อนละ เราจะได้มีพวกอาวุธเลเวลสูงๆไปสู้กับบอส จะได้ไม่ร่วงเหมือนครั้งที่แล้ว เจ้าแมวของเราเนี่ยมันมี trait lucky ก็จริง เพิ่มอย่างละ 15% แต่ว่า trait negative ของมันเนี่ยหักไปตั้ง 30เนี่ย สุดท้ายผมก็เป็นฝ่ายที่เสียหาย damage 15%แทนถ้าเอาเขามาต่อสู้กับเรา แต่ว่าเขามี skill เยอะมากเลย แถมถ้าเราเอาเขาไว้ในทีมเนี่ยเราสามารถเพิ่ม max capacity ได้ด้วย เขาช่วยเราแบกของ งั้นผมเก็บเอาไว้กันแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วตี้ของเราเหมือนเดิมเลย ผมแค่เปลี่ยนไอ้เจ้าจิ้งจอก2ตัวนี้ให้เป็นตัวที่มี buff ทองแทนพวกที่เป็น negative พวก negative เอาไว้ที่บ้าน ไม่ก็เอาเขาไปทำงานเนาะ ประมาณนี้แหละกำลังดี แล้วก็พวกตัวที่ทำงานเนี่ยผมพยายามเอาตัวที่เป็น buff ทองเข้ามาแทนละ ตัวที่เป็น negative ที่แบบเสียค่า sanity เยอะๆก็ช่างมัน ไม่น่ามีอะไรละ ส่วนอัปเกรดฐานของเราเนี่ยต่อไปก็คือสร้าง Crusher Stone Pit กับ Logging Site Logging Site เราต้องใช้ไม้ไม้เราไม่พอ Stone Pit วางไว้ไหนดี จนกว่าฐานของเราเนี่ยจะขยายได้ ผมจะเอา Stone Pit ไว้แถวนี้ก็แล้วกันนะ เพราะวงมันแคบมากเลย เนี่ยวงสีฟ้าเราสุดซะแล้ว ตรงนั้นผมจะเอาไว้เป็นที่นอนของเพื่อนเรา เพราะฉะนั้นเราใช้ทำอะไรไม่ได้ ไว้ข้างๆฟาร์มก็แล้วกันนะ นี่ ฟาร์มเราจะใช้ตรงริมแม่น้ำตรงนี้ก็เป็น resource อื่นไป เอาละเจ้าผองเพื่อนมาช่วยเราสร้างสิ อยู่ไหนกันเอ่ย นี่ได้มาแล้ว Stone Pit มีจำนวนจำกัดตั้ง 10,000 ก้อนเนี่ย ใช่ไหม เวลาเราตีครบมันจะขึ้นทีละหนึ่งหรือเปล่า โอ้ขึ้นหนึ่งจริงด้วย แปลว่าเราทำอันนึงเนี่ยใช้ได้เป็นหมื่นเลย ก็ทำประมาณว่าโรงงาน Factorio ได้เลย ผมเห็นแล้วก็คิดถึงเกมนั้นเหมือนกันนะ Factorio อ่ะ ไม่ได้เล่นมาพักหนึ่งนะ แต่ว่า Factorio มันเป็นเกมประเภทที่ว่าถ้าผมเปิดเล่นเมื่อไหร่อ่ะเตรียมเสียอีกเป็นร้อยชั่วโมงได้เลย มันเป็นเกมที่แบบเราเปิดทีนึงแล้วพอหันหน้ามาอีกทีมัน warp ไปพรุ่งนี้แล้วอ่ะ กับ RimWorld นะอีกเกมหนึ่ง ผมว่าเกมนี้น่าจะทำได้คล้ายๆกันเลยนะ เราใช้ไอ้เจ้าพวกของเพื่อนพวกเนี้ย ทำเป็น production line ให้เขาขนของไปผลิตนู่นนี่ auto ทุกอย่างเลย มันจะอยู่ในขอบไหมอะถ้าผมวางตรงเนี้ย มันนับไหม มันมีครึ่งหนึ่งที่ออกไปข้างนอกขอบซะแล้ว น่าจะได้แหละมั้ง เอาละ logging site ไว้ข้างๆกันเลย นี่เจ้าเหมียวเขาทำงานแข่งกับเราซะด้วย ขุดต่อไปเจ้าเหมียว แป๊บๆก็ครบ10,000แล้ว มีตัวเดียวละสิ ไม่มีเพื่อนมาช่วย รอก่อนนะ เดี๋ยวเราอัปเกรดฐานของเราก่อน เพิ่มจำนวนเพื่อน นี่เรามีตัวขุดไม้ใช่ไหม ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ อ้าวทำไมเจ้าแกะบาดเจ็บซะแล้วล่ะ โดนต้นไม้หล่นทับเหรอ ไม่ใช่เจ้าแกะสิ เจ้าไก่ อยู่ไหนเอ่ยเจ้าไก่ เอาเฮ้ยไก่ติดไฟ ทำอะไรเนี่ย โดนแคมป์ไฟเราเหรอ หรือว่าเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่ามันถึงได้เจ็บตัวกันทั้งบ้านเมื่อ part ที่แล้วอ่ะ ไอ้แคมป์ไฟนี้มันทำ damage เขาหรือเปล่านะ โอ๊ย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 ใช่จริงด้วย แปลว่าผมต้องย้ายแคมป์ไฟไปไว้ที่อื่นแล้ว เอาไว้ตรงนี้ไม่ได้ ระเบิดทิ้งซะ นี่ไง แต่ว่าครั้งที่แล้วอ่ะมันไม่ได้โดน raid หรอก แต่ว่าเวลามันมากินข้าว มันเดินเข้าไปในกองไฟ มันก็เผาตัวเองแล้วก็เจ็บกัน ผมต้องย้ายบ้านจริงจังแล้ว ไอ้พวกนี้ผมจะเอาไปไว้ที่อื่นให้หมดเลย ส่วนตรงนี้เราได้ไอ้ logging site กับ stone pit มาเรียบร้อย เหลือแค่ crusher crusher ไว้ตรงไหนดีนะ ข้างหน้าคือ production line ของเราใช่ไหม แต่มันจะไกลเกินไปหรือเปล่านะสิ ที่ผมไม่อยากเอาไปไว้ไกลเท่าไหร่ เพราะว่าถ้า production line ของเราเนี่ยระยะทางขนของมันไกล มันก็ทำงานช้าลง เพราะฉะนั้นแล้วผมจะเปลี่ยนแผนใหม่ดีกว่านะ ผมจะย้ายบ้านไปไว้ข้างหน้าแทน ไปอยู่กับวิวสวยๆตรงนู้น แล้ว production line ทั้งหมดจะไว้แถวนี้เลย จะได้อยู่ใกล้ๆกัน นี่ผมเปลี่ยนเป็นแบบนี้แทนแล้วนะ คือชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นห้องนอนของเราไปเลย เผื่อเราต้องการวางกล่องไม้ วางนู่นวางนี่อาวุธก็วางแถวนี้ได้เลย แล้วก็ของเพื่อนของเราเนี่ยจะไปนอนชั้น2แทน ผมไม่รู้ว่าแบบนี้มันจะ support ได้หรือเปล่า หวังว่าจะไม่ถล่มลงมานะ ปึ๊บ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 ขึ้นมาชั้น2นี่เป็นห้องนอนของเราของเพื่อนของเรา ได้ห้องใหญ่กว่าเราซะอีก และถ้าจำเป็นผมก็จะเพิ่มชั้น3ขึ้นไปตรงนี้ นี่ เพิ่มชั้น3ขึ้นไป เพิ่มอีกชั้นหนึ่งเติมหลังคา ก็จะมีที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่จำกัดละ ตราบใดที่ชั้น1ของเราเนี่ยไม่โดนโจมตีจนไอ้ support มันถล่มลงมา ต้องคอยป้องกันดีๆแล้ว ถล่มลงมานี่คือไปทั้งหลังเลยนะ เอาละ เติมหลังคาก่อน ไม้พอไหมเนี่ย 2 3 4 5 แล้วก็ตัวที่6 อีกแถวหนึ่งไหมวางได้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะพออยู่นะ7เผื่อไว้ก่อนเลย8ได้ไหมได้ไหม9 10 10ที่ก่อนเผื่อไว้ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว แล้วก็ชามข้าวเนี่ยผมจะเอาไว้ใต้บันไดแล้วก็เว้นที่ทั้งบล็อกให้เขาเลย ส่วนเตียงผมจะลากชิดขอบไว้น่าจะได้อีกประมาณ 4-5 อัน แปลว่าชั้นหนึ่งเนี่ยเราจะอยู่ได้ประมาณ15ตัว มันก็ได้เพิ่มอีกนะถ้าผมวางตรงนี้ด้วยแต่มันจะเกะกะนะสิ กองไฟมาอยู่ตรงนี้หวังว่าจะไม่เดินเข้ามาในห้องของเรานะแล้วก็หวังว่ามันจะไม่เผาถึงชั้น2ด้วย ไม่งั้นพวกเขาเป็นไก่เกรียมกันแน่ ได้คืนมาแล้วพื้นที่ Production Line ของเราเหลือแต่ขุดต้นไม้ต้นนี้ทิ้งซะ แล้วเดี๋ยวพอผ่านไปสักพักเนี่ยผมว่าผมต้องทำไอ้แพลตฟอร์มกล่องละ ทำเป็นกล่องชั้นหนึ่งแล้วก็เดินให้เขาขึ้นไปกล่องชั้น2ชั้น3ชั้น4แบบเนี้ย มีลิฟต์หรือเปล่านะ crusher ของเรา เอาไว้ตรงไหนดี ไม่รู้นะมันทำงานยังไงเพราะฉะนั้นผมจะไว้ตรงนี้ก่อน มาช่วยเราสร้างกันไหมเจ้าเหมียว crusher คือเครื่องที่เอาไว้ย่อยวัตถุดิบให้กลายเป็นชิ้นส่วนที่เล็กลง Paldium ก็กลายเป็นก้อนหินอะไรพวกนี้ไฟเบอร์กลายเป็นไม้ น่าจะยังไม่ต้องใช้หรอกผมมีไม้กับก้อนหินแถวนี้เต็มเลยเนี่ย 9,000 กับ 10,000 ที่น่าจะจำเป็นกว่าน่าจะเป็น furnace มากกว่าพวกเตาเผาเนี่ย อันนี้ผมว่าน่าจะต้องใช้เจ้าจิ้งจอกมาช่วยละ เตาเผาเอาไว้ห่างๆไอ้นี่กันแล้วกันนะน้ำกับไฟ ไว้ตรงนี้ก็ได้ เตาเผา2จุด เอา ไม่พอได้แค่อันเดียวอ่ะไม่เป็นไร อันเดียวก็ได้ มาตีเตาเผาแล้วเข้า เราจะได้ไปล่าบอสกัน นี่ไงพอเรามีเตาเผาเราก็สร้าง charcoal ได้แล้ว charcoal ใช้ในการทำ gunpowder อาวุธปืนของเราใกล้จะได้แล้ว metal weapon เหมือนกันเลยใช้ไอ้พวกแร่ ore แปลว่าถ้าเราจะใช้2 recipe นี้เราต้องมีเตาเผาอย่างน้อย2อัน ต้องไปฟาร์มก้อนหินเพิ่มมาก่อน ผมอยากจะย้ายไอ้ Paldium ไปไว้ที่อื่นมากเลยอะ ถ้าผมทำลายทิ้งฐานมันจะไปเริ่มที่เลเวล1ใหม่เลยหรือเปล่า หวังว่าจะไม่นะ เฮ้ยอะไร raid มาอีกแล้วเหรอฐานยังไม่เสร็จเลย กลุ่มเหล่าผู้คนอะไรสักอย่าง นกกินคนงั้นเหรอ อย่านะอย่านะอย่านะอย่ามาทำอะไรเพื่อนเรานะเอ้ยตัวอะไรเนี่ยเราจับได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โอ้โอ้ มันมาจากไหนกันนะอยู่ดีๆก็มา ใจเย็นนะเจ้าหมาสู้เร็วเข้า เจ้าแมวสู้เร็วเข้าตัวอื่นไปไหนหมดแล้วมาช่วยเราหน่อยเร็ว เขาบอกว่าเป็นผองเพื่อนที่แบบกินผู้คนเนี่ย man-eater ตัวนี้จับได้ไหมเอามา 59% ตัวนี้ล่ะ เอาตายแล้วเหรอไม่ทันเลย ยังไม่ทันได้จับเลยอ่ะตายซะแล้ว มีอีกไหมมีตัวไหนเลยอีกไหม ตัวเมื่อกี้เราได้มาหรือเปล่า งงเลยอยู่ดีๆก็โดนไอ้พวก Pal Man Eater มา raid เฉยเลย ได้อะไรมาบ้างไหม ได้มาแค่ตัวเดียวเองอะน่าเสียดายมากเลย ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย Liz Punk เหรอ Gathering Transporting Handiwork ตัวนี้มันคือกิ้งก่างั้นเหรอ หรือว่าไดโนเสาร์กันนะ skill ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลย แต่ว่า passive สามารถใช้ Detect Dungeon แถวนี้ได้เฮ้ยน่าสนใจอยู่นะ เอามาแทนเจ้าจิ้งจอกไฟของเราสักตัวดีไหม พอดีเป๊ะเลย ได้ของดีมา โชคดีจัง เอาละ อัปเกรดฐานของเราต่อ ขึ้นให้เป็นเลเวล 7 ซะ ต่อไปคือสร้าง Hot Spring กับ Berry Plantation อีกอันหนึ่ง เยี่ยมมากเจ้าจิ้งจอกน้อย ทำงานกันไปนะ ตอนนี้ฐานของเราก็โอเคแล้วล่ะ เราไปลุยบอสกันดีกว่า quest ขวาบนเขาบอกว่าให้เราไปจัดการบอสที่ Rain Syndicate Tower ซึ่งผมมาดูแล้วมันน่าจะเป็นไอ้ tower กลาง map มากกว่า ไม่ใช่บอสพวก Mammorest หรอก ไอ้พวกนี้เราสู้ไม่ได้ ตรงนี้มีชิลเลตเลเวล 11 อันนี้เราน่าจะสู้ได้ ตัวนี้มันโหดเกินไป แต่ว่าจุด spawn ของเราเนี่ยมันดัน spawn เรามาบอสที่โหดมากเลย แล้วก็เจ้าหมาไดฮาวตัวเนี้ยผมจะสร้างไอ้ตัวที่ขี่เขามาด้วยเลยนะ เพราะว่าเขาวิ่งไว น่าจะไวกว่าอัลปาก้าตัวนี้เยอะเลย ซึ่งต้องใช้ ไดฮาวนี่ไงมีพอดีเลยไอ้ตัวที่มันมา raid เราเมื่อคืน drop leather ที่เราต้องการพอดี สร้างเลยนะ โอเค ได้เรียบร้อยมาเจ้าหมามาดูซิขี่ได้หรือเปล่า ไดวูฟมานี่เร็ว ไดฮาว อะไรล่ะ จะหนีเราไปไหนล่ะมานี่ ไหนดู speed สิ โอ้ไวใช้ได้เลยนะ เรามีรถยนต์ส่วนตัวแล้ว ไหนดูซิท่ามีอะไรบ้าง VS Fang เป็นท่าพุ่งที่เราโดนมาเนาะ Sand Blast ธรรมดาธรรมดาท่า C ยังไม่มีไม่เป็นไร เอาละ เราจะใช้ตัวนี้เป็น Transporter หลักของเรา นี่เนาะ Syndicate Tower เดินมาแป๊บเดียวก็เจอละ ไม่ได้ไกลเท่าที่คิด เสาอันเล็กนิดเดียวเอง เราปลด Fast Travel ก่อนนะ ปลดล็อก Fast Travel ปลดสิ เอาเฮ้ย ปลดสิ แหมปลดตอนขี่ม้าก็ไม่ได้เนาะ เรียบร้อย แต่ก่อนที่เราจะไปสู้กับบอส Syndicate เราไปสู้ไอ้ตัวนี้ก่อนดีกว่านะ ชื่ออะไร ชิลเลต เขาอยู่กันเป็นแก๊งเลยอ่ะ ถ้าเราเข้าไปเราน่าจะโดนสอยแน่เลย เราต้องไปถนนเส้นนี้ เมื่อกี้มาผิดเส้นเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ไก่ยักษ์เหรอ ตัวมันกลมๆดีจังเลยชื่ออะไรเนี่ย ลงก่อนนะ ทีอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก สีขาว ไปช่างมันแล้วกันจับมาเลย อ๋อมันคือช้างเหรอ Elephant เหรอ อย่างนี้เหรอ ไหนขออ่านชื่อสิ ได้ไหม ทีแฟนนี่ไง elephant จริงด้วย มาเป็นพวกเราซะดีๆเจ้าช้าง เจ้าหมานี่มันฆ่าช้างเราทิ้งหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นผมว่าเราสู้เองดีกว่า ไป มานี่มา ผมว่าเราจะตายก่อนนะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ไม่น่าจะได้แล้ว เรายังไม่เจอที่ฟักไข่เลยถ้าผมเก็บมาไข่มันจะเน่าหรือเปล่าเนี่ยน่าเสียดายมากเลยเดี๋ยวเราจำไว้ก่อนนะว่าไข่มันอยู่ตรงนี้ ไหนมาดูซิคาพริตี้สู้ได้หรือเปล่า มันคือแพะผสมกับหมาแน่เลยเนี่ย อย่าฆ่านะเจ้าหมา ตีระวังระวังด้วยล่ะเราจะได้จับเขาได้ จ้วงเข้าไป กี่เปอร์เซ็นต์ละ 3% โหไม่ได้ช่วยเลย ตีมันเข้าไป เอาละเจ้าหมาผมจะให้เจ้าหมาเราสู้นะ เราเผลอตีพลาดอีก19% เอามาลองดูไหม มันจะตายแล้วถ้านานกว่านี้น่าจะไม่รอด69 99ได้มาเรียบร้อย คาพริตตี้ทำอะไรได้เอ่ยตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ชื่ออะไรเนี่ยตัวยาวๆ อ๋อนี่ไงชิวเลตบอสของเราก็ว่าทำไมไม่มีชื่อโอ๊ย เต็มหน้าเราเลย เจ้าหมาออกมามาช่วยเรามา โอ้โหตีแรงต่างหาก เราจะเน้นเป็นธนูไปนะยิงธนูไป หลบกระสุนมัน ยิงธนูไปเรื่อยๆยังยิงเข้าอยู่ตัวนี้แปลว่าเราสู้ได้ เอาละ ค่อยๆจัดการมันไป สอยธนู เจ้าหมาสลับตัวก่อน จิ้งจอกของเราอยู่ไหนออกมาฟ็อกสปาร์ค เราไม่มี item heal ซะด้วยสิเฮ้ยลบลบลบ ใจเย็นนะฟ็อกสปาร์คมานี่ นี่เร็ว เอา ล่วงเลย ผมพยายามที่จะหยิบไอ้เจ้าจิ้งจอกขึ้นมา ดีนะไม่ได้ไกลมาก มาลองกันอีกรอบนึงรอบนี้รู้แล้วว่าเป็นบอสมาให้เราจัดการซะดีๆ ขอเล็งก่อนนะ อย่าเพิ่งเริ่มล่ะ ตัวมันน่ารักมากเลยอ่ะน่าจับมามากเลย ยาเผามันซะ เผามัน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  เผามันให้หมดเอาให้หมดหลอดไปเลยโอ้โหเต็มหน้าเราเลยเกราะหายเลย ดีมากเจ้าจิ้งจอกเผาไปจัดการได้ครึ่งหลอดเรียบร้อยเอาเจ้าหมาออกมา เจ้าหมาจัดการ เราหลบท่าน้ำแข็งมาก่อนนะ ยิงมันเข้าไป ยิงมันเข้าไป เจ้าหมานี่ตีแรงมากเลยอ่ะดูสิ ได้ไหมจับได้หรือยัง 8% ลองดูก่อน 25อย่าหลุดล่ะหลุดอีกแล้ว ตีมันอีกลูกนึง25ยังหลุดอีกเอาอีกหน่อยนึงก็แล้วกันเจ้าหมายิงมัน อีกทีเดียว ขออีกทีนึงเจ้าหมา มา 17% เจ้าหมากลับมาก่อนเดี๋ยวมันตาย37 66ยังอีกเอาอีก31 อย่านะ อย่านะ อย่าหลุดนะ 62 99 ได้มาเรียบร้อยบอส First Kill ชิลเลตเลเวล 11 โอ้ เราได้บอสตัวแรกมาแล้ว ใช้ทำอะไรได้เอ่ย ตีแรงมากเลย เราเกือบตายเนี่ย เป็น Type Dragon ซะด้วย Partner Skill คือเราสามารถขี่ได้ แล้วการโจมตีของผู้เล่นจะเป็น Dragon Damage ซะด้วย โอ้ น่าสนใจมากเลย แต่ skill ที่บ้านเราเนี่ยดูกระจอกไปหน่อยนะ ทำได้แค่เก็บเกี่ยวกับ cooling เท่านั้นเอง ตัวก็โตโต นี่เราได้บอสชิลเลตตัวแรกมาเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลองสู้ tower นี่กันดีกว่า เรากลับบ้านก่อนนะ ไปเติมเลือดก่อน ซ่อมของอะไรให้เรียบร้อยด้วย ไอ้นกพวกนี้ผมก็อยากได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันอยู่สูงเกินไม่รู้จะสู้ยังไงดี Nightwing เนี่ย สู้ได้หรือเปล่านะ จะเสี่ยงไปหรือเปล่าเนี่ย เสียงวิ่งวิ่งมาจากไหน ตัว lucky เสียงแบบนี้ นี่นี่นี่ตัว lucky สีทอง เขาบอกว่าเป็นตัวหายาก เอามา ไหนๆก็จะกลับบ้านแล้ว เอาตัวนี้มาด้วยเลย เลือดน่าจะพอนะ เอาละเจ้าหมา เตรียมพร้อม ลุย ตีมาเร็วเจ้าหมา โอกาสขอดูซิ 7% ไม่เป็นไร ค่อยๆตีไป กลับมาก่อนเจ้าหมา แรงเกินก็ไม่ดี เฮ้ย ยิงมา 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 หลบมันเข้าไป ผมเพราะว่าผมตีเองไม่น่าจะทันนะ เอาเจ้าหมามาเหมือนเดิม จัดการมัน อีกนิดเดียว ขออีกทีนึง ได้ไหมได้ไหม 71 อย่าหลุดนะ 86 หลุดอีก อีกรอบนึงมา โปเกบอลเราเหลืออยู่ 13 ลูกน่าจะได้ อย่าต่อต้านเราสิ กลับเข้ามา 59 78 80 99 101 ได้มาเรียบร้อย lucky ตัวที่2ของเรา ทำอะไรได้นะ แทนซี่ เป็นลิงเหรอ นี่ไงแทนซี่ใช่ไหม ไปไหนละ แทนซี่ Planting Handiwork ปลูก เอ้ย นี่ไง ทำไม้ได้ด้วย เรามีตัวไว้ทำไม้แล้ว นี่เอามาเลยนะ เจ้าชิวเลตของเรามาแทนเมลปาก้า แล้วก็ไอตัวลิง lucky ของเรา ไหนดูซิ lucky อ๋อ lucky นี่มันเป็น stat เหมือนกันหมดเลยเหรอ คือ Work Speed 15 กับ Attack 15 งั้นเดี๋ยวผมเอาไอ้เจ้าลิง lucky ตัวนี้มาใส่แทนเจ้าแกะดีกว่า เพราะว่ามันทำหน้าที่คล้ายๆกันได้ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แถมมี speed ทำงานเพิ่ม 15% อีกต่างหาก มา ก่อนเราจะจบ part นี้เราไปสู้บอสที่ Syndicate Tower กัน ต่อให้แพ้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก แค่มาเก็บ item กลับไป เข้าได้ไหม Join Boss Battle ใช้เวลา 10 นาที เริ่มเลย ผมว่าเราไม่น่าจะรอดหรอกมั้ง เฮ้ย มี cutscene ด้วยอ่ะ ดูสิ ผมยังไม่รู้เนื้อเรื่องเกมนี้เลยนะ โอ้โห มาซะเท่เลย มีหูแมวด้วย อ๋อ นี่คือประมาณว่ามาดวล battle เหรอ โซอี้กับกริสโบ ท่าสายฟ้าแน่เลยอ่ะ เฮ้ย เอามา ชิวเลตฉันเลือกนาย จัดการเจ้าตัวนี้ซะ โห เดินมาซะน่ากลัวเลย วิ่งหนีแล้วเข้า โอ้ย โอ้โห ตีแรงอีกต่างหาก ยิงมันเข้าไป เลือด 30,000 แน่ เยอะกว่าไอตัว 4,000 นั่นอีก แต่เรายิงเข้าอยู่นะ สู้ไปซะ เจ้าชีเลต เออ จัดการมันเข้าไป เฮ้ย อะไรอะท่าอะไรท่าอะไร ทำไมเล็งเราแบบนั้นล่ะ โอ้โหเกือบโดน เอาค่อยๆสอยเข้าไป ชิวเลตสู้มันเข้าไป ฉันเลือกนาย หน้าตามันน่ากลัวมากเลย ไอตัวนี้คือตัวที่ถือ minigun ตรงหน้าเมนูใช่ไหมเนี่ย หวังว่าจะไม่มี phase 2ที่เสกปืนออกมานะ เอ้า ลูกธนูเราหมด แย่แล้ว ลืมหยิบลูกธนูมาคาบไว้ตั้งเยอะ จิ้มมันเข้าไป วิ่งหนีแล้วเข้า โอ้โอ้ อย่ากระทืบพื้นสิ ไปไหนละ เฮ้จิ้มมันเข้าไป25 damage ก็ยังดี เฮ้ย ถอยมา ชิวเลตไหวไหม กลับมาก่อนมา ชิวเลตโอ้ย เราโดนช็อต อย่านะ เอาละ Fox Spark เอื้อ ล่วงเลย เออ ไม่คิดว่าเลือดมันจะเยอะขนาดนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปอัปเกรดตัวละครเรามาก่อน ซาไปหน่อย โดนเขาตบร่วงกลับบ้านเลย เลือดตั้ง 30,000 กว่าเนี่ย เราจะไปสู้ยังไงเนาะ เอาละ งั้นเดี๋ยว part นี้ผมจบเอาไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกัน เรามีเป้าหมายแล้วคือสู้บอสตัวนั้นใช่ไหม Syndicate Tower ที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือ อัปเกรดพวกอาวุธของเราให้เป็น tier 2แล้วเนี่ย เทคโนโลยี tier 12 จะเริ่มเป็นพวกอาวุธ metal นี่ไงตัวแทนซี่ใช้ Assault Rifle ได้แล้ว แต่เรายังไม่มีปืนเลยนะ ระหว่างนั้นหน้าที่ของเราก็คือใช้ Crossbow ทำ damage ไปทีละน้อยทีละน้อย จนกว่าเขาจะตายตอดไปเรื่อยๆ ก็น่าจะได้และรอบหน้า โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมจบ part นี้เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกัน plan ครั้งหน้าของเราก็ประมาณนี้แหละที่คุยกันไว้ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ